ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป กระแต อาร์สยาม รับตรงๆมีแฟนเด็ก แต่ไม่บอกใคร เตรียมแต่งงานเร็วๆนี้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวมากความสามารถที่บอกเลยว่านับวันยิ่งสวยยิ่งแซ่บขึ้น และที่สำคัญยังเป็นขวัญใจของหนุ่มๆอีกด้วยสำหรับกระแต อาร์สยาม แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยมีข่าวคราวเรื่องความรักให้ได้เห็นกันสักที แม้จะอยู่ในวงการมานานจนหลายคนเข้าใจว่าเป็นโสด แต่ล่าสุดก็เหมือนจะทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เมื่อสาวกระแตออกมายอมรับในรายการเจ๊คิมกินรอบวง ว่าเห็นเรื่องความรักเงียบๆแบบนี้ แต่ก็ไม่โสดแล้ว แถมยังคบหากับแฟนหนุ่มมาแล้ว เก้า ปี แต่ไม่เคยบอกใครเลย สาวกระแตยังบอกอีกว่า ส่วนตัวชอบกินเด็ก ส่วนความประทับใจที่มีต่อเขาก็คือ เขาไปลูบท้องที่วัด ตอนนี้เตรียมวางแผนจะแต่งงานกันแล้ว ใกล้ๆแล้ว ส่วนแฟนหนุ่มรุ่นน้องจะเป็นใครนั้น และจะมีโอกาสเปิดตัวให้แฟนๆได้เห็นโฉมหน้ากันบ้างไหม คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก New in Thailand ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ